เคยเจอปัญหานี้ไหมครับ ถูกแท็กมาโดยไม่ทราบว่าผู้แท็กเป็นใคร ส่วนใหญ่วิธีการถูกแท็กแบบนี้มักจะเกิดจากพวกมัลแวร์หรือไม่ก็พวกไวรัสที่สุ่มแท็กเพื่อนต่างๆนะครับ เมื่อเปิดดูข้อมูลก็จะเป็นพวกที่หลอกเอาข้อมูล หรือว่าเข้าถึงโทรศัพท์นะครับ แนะนำว่าถ้าถูกแท็กมาแบบนี้นะครับ เป็นพวกเกิดอุบัติเหตุบ้าง เกิดเหตุร้ายต่างๆบ้าง เรื่องน่าเศร้าต่างๆบ้าง เรื่องประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ต้องเปิดดูนะ ให้ลบทิ้งไปเลย วิธีการลบนะครับ ก็กดเข้าไปที่รายการตรวจสอบแท็กแบบนี้นะครับ จากนั้นก็ให้กดที่ซ่อนนะครับ หลังจากกดที่ซ่อนก็จะมีรายการให้เราเลือก ไม่ว่าจะเป็นรายงานลบแท็กออกนะครับ ถ้าเราคิดว่าเป็นไวรัสหรือว่าก่อกวน เราก็แจ้งไปนะครับ ว่าอาจจะเป็นสแปมแบบนี้นะครับ เราก็ลบไป จากนั้นเดี๋ยวจะถามว่าจะบล็อกไหม หรือเลิกติดตามไหม เลิกเป็นเพื่อนไหม หรือลบแท็กออกนะครับ อะไรก็เลือกดูเลยแล้วกันนะครับ อันนี้นี่ผมจะลบแท็กออก ผมบล็อกไปเลยผมไม่รู้จัก เท่านี้นะครับ Facebook ของคุณก็จะปลอดภัยจากพวกมัลแวร์ พวกไวรัสต่างๆที่แฝงมากับลิงก์ข้อมูลแบบนี้นะครับ ก็ลองนำวิธีการไปใช้ดูนะครับ ใช้งาน Facebook ได้อย่างปลอดภัยมากยิ่งขึ้น สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ